โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคย ก็ตอนนี้นะครับต้องบอกว่า patch Update เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในวันนี้ตัวละครที่มาใหม่ 2 ตัว ถ้าใครที่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็จะรู้แล้วนะว่าตัวที่มาเนี่ยคือ Gloxinia นะครับสำหรับคลิปก่อนหน้าที่ผมได้มีพูดถึง patch Update นะครับรวมไปถึงตัวละครใหม่ Gloxinia เนี่ยอันนี้ผมก็มีพูดข้อมูลผิดพลาดนะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะว่าตัวละครบัญญัติเนี่ยมันยังมาไม่ครบนะครับนั่นก็คือโดรหรือว่าคู่หู Gloxinia ที่ยังไม่ได้ Update เข้ามานะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาเปิด Gacha หาตัวละครใหม่ Gloxinia กันครับสำหรับตอนแรกตู้นี้ถ้าพูดตรงๆจากใจนะผมคิดว่าผมจะไม่เปิดแล้วครับแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งนะครับทำให้ผมต้องมาเปิดครับนั่นก็คือ นี่เลยครับมาที่ร้านค้าเหรียญนะครับ อีเวนต์กิจกรรมเหรียญมิตรภาพตรงนี้เลยครับชุด costume เซตนักเรียนวัยใสของ Gloxinia นะครับต้องบอกว่าเป็นเซตระดับ UR เลยนะเราสามารถแลกได้ฟรีๆเลยครับแต่มันก็มีเงื่อนไขครับคือเราไม่ใช่แลกได้เลยนะนี่ครับผมลองกดให้ดูนะ ไม่สามารถซื้อได้เนื่องจากไม่มีอัศวินที่สามารถใช้งานได้นะครับคือถ้าพูดตรงๆนะมันเหมือนบังคับเราไกลๆนะครับว่าเราอ่ะจะต้องเปิด Gloxinia นะซึ่งตรงนี้เอาจริงรู้สึกไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะครับเพราะอันนี้เนี่ยมันเหมือนแบบบังคับให้เราต้องใช้เพชรเปิดอ่ะทั้งๆที่สัปดาห์นี้ควรจะเป็นสัปดาห์พักเพชรนะครับก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับทำให้ผมต้องมาเปิดหา Gloxinia นะซึ่งในวันนี้ผมจะมาเปิดเพียงแค่1การันตีเท่านั้นนะครับถ้า1การันตีแล้ว Gloxinia ยังไม่ออกเนี่ยผมก็ขอข้ามแล้วกันนะเพราะรู้สึกว่าตัวในอนาคตจะมีตัวดูดเพชรเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้ก็ก่อนที่เราจะเปิด Gacha นะผมก็มาอยู่กับน้องเมลัสคิวล่าลูกรักที่สนามประลองไบเซลนะครับนี่เลยครับผู้พิทักษ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เผ่าเทพอสูรชั้นสูง Gloxinia กับบัญญัติสิบประการ Gloxinia นะครับ
どうせ君たちはあたしには勝てないっす。
เอาจริงผมชอบโทนเสียงของ Gloxinia นะคือเสียงตัวละครมันให้ความรู้สึกแบบประมาณว่าเราอยู่เหนือกว่าศัตรูเยอะนะครับอะไรแบบนั้นนะก็ก่อนที่เราจะเปิด Gacha นะครับเรามาดูในตู้ก่อนดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับปัจจุบันนะต้องบอกว่าตู้มันมีการ Update แล้วครับนี่นะตัวละครที่อยู่ในตู้ตอนนี้เนี่ยถือว่ามีตัวละครที่ดูใช้งานได้ค่อนข้างเยอะกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับโดยในตู้นี้นะครับตัวที่ผมยังอยากจะได้อยู่นะก็จะมีเป็น King แดงนะครับบันกระบองแดงเมอร์ลินฟ้านะครับประมาณ3ตัวนี้นะส่วนตัวละครอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่ครับแต่ว่าแน่นอน Gloxinia ทั้ง2สีครับอันนี้ผมอยากได้ทั้ง2ตัวนะหรือถ้าเลือกได้เพียงตัวเดียวนะครับผมก็ขอก๊อกแดงแล้วกันเพราะว่าถ้าได้ก๊อกแดงมาเนี่ยผมจะได้มีคลิปไปรีวิว pvp ให้กับเพื่อนๆดูกันนะมาดูกันว่าวันนี้1การันตีของผมจะได้ Gloxinia มาครอบครองหรือเปล่านะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าก็พร้อมแล้ว3 2 1ไปเลยครับ เปิดประเดิมมาแบบนี้ ส่อแววว่า เรียบร้อยจ้า โอ้โหดูทรงแบบรู้เลยครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว แชมเปี้ยนไทซูนะครับ4ตัวติดมา3 2 1ไปครับ เอาจริงสำหรับตู้ Gacha ที่ไม่ใช่ Step Up เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะ มา เอาหน่อยครับ ขอลุงได้ไหม โอเค พลังไม่มีแบบนี้ไม่รอดชัวร์ เรียบร้อยสีทองครับไปเลยนะ เดี๋ยวอันนี้ถือว่า <laughs> เป็นการเปิดที่รวดเร็วมากหรือเปล่านี่มาถึง 40% แล้วนะครับก็ถ้าอีก3ทีไม่ออกนะผมก็จะไปสุ่มการันตีแล้วนะครับมา3 2 1ไปต่อครับ วันนี้ท้องฟ้าแบบอึมครึมโคตรๆอ่ะ โอเคครับเรียบร้อย กระเด็นแบบนี้ไม่รอดนะสีทอง4ครับ ผมว่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวละครหน่อยแล้วกันเอาเป็นเผ่าพูดเหมือนกันนะครับเฮลบรัมแล้วกันมา โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปต่อเลยครับฮึบ มาหน่อย เอ้ยตาชิงได้ไหมได้ไหม ตาชิงนี่ยังพอมีหวังนะครับโอเค โอ้โหไม่มีหวังว่ะ เรียบร้อยวันนี้มันจะโคตรเกลือหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนอีกตัวแล้วกันก็รอบสุดท้ายนะครับผมใช้เป็น King แล้วกันนะ มา ใส่เครื่องแบบกาลาสีด้วยครับก็มาลุยกันต่อนะครับครั้งสุดท้ายก่อนจะเป็นการันตีนะ3 2 1ไปครับ ขอสักตัว โอ้โหเดี๋ยว ดับจบไม่ได้ใช่ไหม เปิด5ทีนี่ไม่ได้เลยนี่คือบอกเลยครับว่าโคตรหนักนะ ได้ไหม สีทอง ฟาดไป โอเคครับแบบนี้ไม่รอดว่ะ โอเคเรียบร้อยจ้าโอ้โหโคตรเกลือครับวันนี้คือผมเปิดมา5ครั้งเกลือติดขนาดนี้เอาใจช่วยผมด้วยนะให้มันออกตัวที่อยู่ในเลทที Gloxinia ครับสีอะไรก็ได้นะมาสักตัวหนึ่ง3 2 1แล้วไปครับ โอ้โหหอกจาง เฮ้ยพาทิตโอเคโอเคพาทิตมาครับได้2ตัวได้2ตัว สวนไป ต้องบอกว่าป่าผมเนี่ยไม่เห็นมาหลายคลิปแล้วนะมาสักที ขอ Gloxinia สีอะไรก็ได้ถ้าใจดีขอเป็นสีแดง โอเคทำใจพร้อมแล้ว3 2 1ฟาดไป มา
まともには死ねません。
เห็นกี่ทีก็ชอบนะครับ ดูท่าป่าครูเอลซัน รับไปซะ กี่ตัว โอเค2ตัวครับ ตัวที่2กับตัวสุดท้ายนะ มา โอ้โห รูน เอาจริงนะ ช่วงหลังรูนนี่พลังหมด ไม่ค่อยช่วยอะไรผมเลย3 2 1 Gloxinia Gloxinia
もう
เดี๋ยว
休んでいいんだ。
โอเค คิงแดงครับเอาคิงมายืนได้คิงนะ ก็ ไม่เป็นไร เรายังเหลืออีก1โอกาสนะครับ ไป ตัวที่4นะครับ เดี๋ยวผมกดไปเรื่อยๆแล้วกัน พอคลิปนี้นี่ไม่ได้กดเลยครับ โอ้โห รูนตัวที่5นะ ตัวที่6ตัวที่7โอเค ฮอกจังไปแล้ว ตัวที่8โอ้โห พี่เกลือ เจอครบเลยว่ะ <laughs> รอบนี้ ตัวที่9ยูทันเดอร์ ต่อไปตัวที่10ครับ โอเค ตัวต่อไปนะ double กิวทันเดอร์ว่ะ ตัวต่อไปแล้ว ได้โปรด ขอเถอะครับ ผมขอ Gloxinia แดงนะ3 2 1แล้ว มา Gloxinia โอเค
面白い。
โอเคครับ ได้มาแล้วนะแต่เป็น Gloxinia เขียวครับ เรียบร้อย Gloxinia เกตโตครับ เย้ สำหรับ Gloxinia เขียวต้องบอกว่าก็ถือว่าดีนะ เพราะว่า Gloxinia แดงเนี่ยมันสามารถแลกได้ครับ แต่ว่าไอ้ตัวเขียวเนี่ยเราต้องไปเปิดหาในตู้กระชาพาที่2นะครับ หรือว่าตัวสุ่มเผ่าพันธุ์พูดนะ เรียบร้อยครับ Gloxinia เกตโต เย้ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมอัพ ulti คิงของผมก่อนแล้วกัน คิงแดงเท่าไหร่แล้ว4นะครับ ตอนนี้เลเวล และแน่นอนว่าเดี๋ยวผมก็จัดมาเลยนะ ชุด costume ของ Gloxinia ครับ นี่แลกได้เรียบร้อยครับ ก็มาเปลี่ยนให้เลยแล้วกันสำหรับก๊อกเขียวเนี่ย เอาจริงผมอาจจะไม่ปั้นมารีวิวให้ดูนะ อาจจะต้องรออาทิตย์ที่มีกฎพิเศษมาช่วยเสริม skill ต่างๆของ Gloxinia นะ ถ้าเกิดมีอาทิตย์แบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะปั้นมารีวิวให้ดูนะครับ มาดูชุดหน่อยแล้วกันสำหรับชุด Gloxinia ต้องบอกว่าเอาจริง costume มันสวยหลายชุดมากเลยครับ นี่นะ ชุดใหม่ของเราโอ้โหใส่ไปเลยครับ ชุดดำ แต่ว่าทำไมต้องเอวลอยเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าเกมนี้ตัวละครผู้ชายนี่เอวลอยเยอะนะครับ เฮ้ยชุดนี้สวยอยู่ครับ เนี่ยเอาจริงชุด Gloxinia มันเท่หลายชุดนะ ผมชอบมากเลย ถ้าชุดที่ชอบที่สุดนะครับ ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมชอบชุดนี้นะ เป็นชุด SR ด้วยครับ ชุดบ่อยหรือเปล่าเนี่ย โอเคต่อมาก็มาดูอาวุธกันหน่อยครับ มีอะไรล่มนะ อะไรอ่ะอันนี้เหมือนหอกเวทครับ พวกนี้ค่อยดูเป็นนักเวทนะ อันนี้เป็นไม้กวาดเลยครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เฮ้ยอันนี้สวยอยู่เป็นดอกไม้ครับ ก็สุดท้ายนะมาดูส่วนหัวกัน อ๋ออันนี้เป็นหมวกนักเรียนดีเด่นนะครับ <laughs> นี่เขียนอยู่นะ ขนนกยูงประดับผมนะครับเอาจริงแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อันนี้เหมือนโรบินฮูดนะครับได้อยู่ผมบ๊อบเลยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับโอเคสำหรับ Gloxinia นะครับ ต้องบอกว่า costume สวยมากนะตัวละครตัวนี้โอ้โหเพื่อนๆลองดูครับ ปีกผีเสื้อมันอลังการงานสร้างโคตรๆครับคือใหญ่แบบใหญ่มากอะ่ะ ดูดิ ลองยืนกับเอสคานอร์นี่ใหญ่กว่าเอสคานอร์อีกครับโอเคก็สำหรับคลิปเปิด Gacha ในวันนี้ต้องบอกว่าผมถือว่าโอเคมากๆนะครับได้ Gloxinia มา1ตัวแล้วก็สามารถปลดชุด costume UR ได้ครบอย่างแน่นอนนะภายในอีเวนต์สำหรับใครที่เป็น main Gloxinia นะครับอันนี้เนี่ยผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆเปิดได้ทุกคนแล้วกันจะได้แลกชุด costume UR เก็บกันให้ครบนะครับโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ